สวัสดีครับก็มาอยู่เกม Roblox Map Skibidi Toilet Battle Boom นะครับผมท็อปจอดแห่ง Channel G2G Gaming TV ก็จะพามาดูอัปเดตกิจกรรมได้ G-Man Toilet 5.0 และก็จะมาทำตามคำขอครับ มีน้องถามมาว่า พี่ผมจะลอง5แสนเอ้ย500,000เพชร จะมีโอกาสไหม คลิปนี้เดี๋ยวผมจะเปิดสดๆให้ดูเลยนะครับว่ามันจะออกไหมป่ะลุยกันเลย มาไปดูครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นกิจกรรมให้ครบก่อนแต้มผมเหลือไม่เยอะแล้วนะครับ วิธีเล่นกิจกรรม เราก็เพียงแค่โอ้โห พ่อใหญ่นี่ตัวใหญ่จริงๆครับอ่ะ จี้ Toilet เอ้ยเขามี3คนปุ๊บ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 หัวโอ้โห ไม่ทันครับ ไม่เป็นไรอะ2คน แต่เขาชื่อว่าอะไรเนี่ย คาร์เดอร์สเลเยอร์ <laughs> ผมจะลง เอาแต้มแค่ครบจำนวนก็พอนะครับ และจะกดออกนะ ถ้าน้องคนนี้เป็นคนไทยต้องขอโทษด้วยนะครับมา ลุยกันเลย อันนี้มีน้องบอกว่า พี่ ถ้ากดตรงกลาง มันมีโอกาสออกได้เยอะ เดี๋ยวผมจะลองกดตรงกลางนะครับ เสียงดังจริง เดี๋ยวเราลดเสียงกันนะครับ นี่แหละลดละ โอเคดูครับ มาดูกัน ผมเหลือตอนนี้ผมเล่นมาได้แต้มทั้งหมดตอนนี้ 5,500 นะครับ เหลือไม่อีกกี่แต้มก็จะ 6,400 แล้ว ดังนั้นเมื่อผมได้ครบ 6,400 ผมจะกดออกนะครับ น้องคนที่ชื่ออะไรเนี่ย ไม่น่าคนไทยมั้งอะไรเนี่ย Kylander the Slayer เนี่ยถ้าผมกดออกต้องขออภัยด้วยนะครับมา วิธีเล่นเหมือนเดิมครับ เราก็เพียงแค่เก็บแต้มให้ครบ 6,400 ต่อวันแค่นั้นครับ เมื่อเก็บแต้มครบแล้ว เราก็ไปเล่นแมปอื่นได้เลยครับ สำหรับคนที่มาเล่นกิจกรรมนี้โดยเฉพาะนะ มา เดี๋ยวผมใกล้ครบละ อันนี้น่าจะครบแล้วมั้งอ้าวยังครับ ต่อไปก็เก็บแต้มรวมให้ครบ 280 ล้าน damage นะครับ ก็จะ ครบ 6,400 ละสำหรับผมนะ เดี๋ยวเขาใช้ตัวอะไรนี่ปักกแมนอ๋อ น่าจะเป็นผู้เล่นใหม่นะครับ ค่าพลังเขา พลังต่อสู้โดยรวมเขาไม่ได้เยอะนะครับ ไม่เป็นไรครับ อ่ะ ช่วย พ่อใหญ่จีแมนมา โอ้โห ตัวอย่างใหญ่เลย ไหนล่ะ อ๋อ แล้วก็ถอยหลังนะครับปึ๊บ ผมใกล้ละ280 ล้านนะครับ เหลือเท่าไหร่เนี่ย เอ้ย พ่อใหญ่ G-Man ของผม1ดาวอยู่นะครับ damage ก็มันจะไม่ได้เร็วมากนะอ่ะเอานี่แล้วกันนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลามาก เอา Titan Pencil แล้วกัน ใครที่เน้นแต้มตีเอาคะแนนบอสนะครับผมแนะนำเอา unit ที่ skill แบบเป้าเดี่ยวเท่าที่ลองเล่นมาครับก็จะมี Titan TV Man Titan Pencil Woman แล้วก็ Future Clockman นะครับส่วนพ่อใหญ่ G-Man ก็น่าจะโหดนะแต่ส่วนมากถ้าไม่เปหนักจริงๆนี่น่าจะ5ดาวยากนะครับจะต้องใช้เวลานานพอสมควรครับในการที่จะทำ5ดาวขึ้นไปจนถึง1ดาวแดง2ดาวแดงนะครับ ใกล้แล้วเว้ยใกล้แล้ว ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวพิมพ์บอกเขาก่อน bye <laughs> bye มาขอหน้าไปล็อบบี้กันครับแต้มครบละ มาดูกันนะครับตามคำเรียกร้องเลยเห็นน้อง ขอให้ผมพี่ลองจัด 500,000 เพชรหน่อย ขอมา3-4 คนนะครับดังนั้นอ่ะจัดให้เลยครับวิ่งไปก่อนโอ้โหบังไว้มาครับมา วิธีหา G-Man แบบรวดเร็วนะเอ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่ง เดี๋ยว ทดสอบตรงกลางก่อนนะครับตอนนี้มีแต้มติดไหมเฮ้ยติดเฉย <laughs> อันดับ61โอเคอ้าวไม่ใช่ดิอันนี้มันของวันนี้โอ้เดี๋ยวก็โดนแซงอ่ะ แต้มกิจกรรม 6,800 นะครับมาดูซิว่าถ้าผมกดตรงกลางล้วนมันจะออกไหมเลยไปเลย มาไปดูเลยครับโอ้ยหมื่นเอ้ย กดใหม่นะครับนี่แหละ วิธีหาเศษจิ๊กซอว์ของ บอส G-Man 5.0 นะครับ อู้ได้ไปแล้วหนึ่งอันหุยตามคำเรียกร้องเลยเห็นน้องบอกว่าตรงกลางมันออกไปพี่ได้มาแล้วนะครับหนึ่งอัน มาต่อไปครับ มาดูไม่ดื้อ 6,800 เอ๊ะไม่ใช่ดิ 6,600 ของผมนี่ก็จะกดแป๊บเดียวนะเพราะว่าแต้มไม่ได้เยอะนะครับ ถ้ากด25ครั้งแต่แรกนะครับเราก็จะได้เศษจิ๊กซอว์ของบอส G-Man มา1เศษนะครับปึ๊บ เฮ้ยได้อันเดียวมาแล้ว อันที่2จะมาไหม <laughs> เหลือแต้มแค่ 2,800 นะครับ 2,300 ละเฮ้บ เฮ้ยตรงกลางได้ผลแฮะ หรือขึ้นจะซูมโอ้โห ตามคำเรียกร้องเลยสองเศษแล้วนะครับวันนี้ดวงเฮง ได้แน่ๆครับถ้าเล่นจนครบกิจกรรมผมว่า มีโอกาสได้เศษจิ๊กซอว์เรื่อยๆจนครบ1ดาวโอ้โหออกทางซ้ายเสียดาย เอ้ยโอ้หมดแล้วครับสรุปเลยครับได้เศษจิ๊กซอว์มา 2เศษนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยแต้มแค่ 6,400 นะครับ มาดูกันต่อไปเดี๋ยวผมจะทดสอบ 500,000 เพชรนะครับ วิธี หาบอส G-Man สำหรับคนที่เพิ่งกลับมาเล่น map นี้นะครับ ตอนนี้ได้อัปเดตปรับเปลี่ยนใหม่ล่าสุดนะครับ เราจะต้องกดทางซ้าย มือของผมนะครับ ก็คือ Toilet Summon นะครับ กดปุ๊บ นี่จะอยู่ตรงนี้นะ จะใช้ครั้งละ 1,000 เพชรนะครับ ในการสุ่มถ้า 10 ครั้งก็ 10,000 นะครับ มา ไปกันเลยอ้อแล้วมันไม่มีแต้มการันตีเหมือนตัวธรรมดานะครับ ถ้าตัวเอ้ย เขาเอาออกแล้วนี่ อ๋อ ปรับเปลี่ยนเป็นแบบเพิ่มตรงนี้แทนนะครับ นี่ประมาณนี้ นี่ confirm อะไรนี่ประมาณนี้นะครับ ส่วน Toilet Summon ยังไม่มีนะครับ อ๋อ การันตีเขาเอาออกแล้ว เฮ้ย ไม่ได้เอาออก โอ้ตา โอ้มองไม่ชัดนะครับ เดี๋ยวเอาใหม่ Standard Summon หรือแก๊งพระเอกครับ การันตียังมีนะครับ ส่วนที่อัปเดตมาใหม่ล่าสุดเลย Toilet Summon ยังไม่มีแต้มการันตีนะครับ มาไปกันเลย ตอนนี้ Super Lucky ผมเหลือ 21 นาทีนะครับ แล้วก็ Lucky ธรรมดาขวดสีส้มก็ 42 นาทีโดยประมาณนะครับ เหลือเฟือเพราะว่ามันใช้เวลาไม่นานครับในการกดสุ่มหานะ มาดูกัน 500,000 เพชร ลุย ปั๊บ มาไหมเนาะ โดยปกตินะครับ 500,000 เพชรนี่ผมไม่ค่อยอยากจะเปิดเลยนะ แต่ด้วยที่ มีน้อง 3 คนเรียกร้องเข้ามาจัดปุยนะครับ พอน้องก็แบบว่า เขาแบบออมเพชรแบบฟาร์มมั่งไม่ฟาร์มมั่ง หรือเล่นแบบอื่นมั่งอะไรประมาณนี้ครับ เพชรเขาก็ไม่ได้เยอะนะครับ ก็เลยแบบอยากให้ผมสาธิตดูอ่ะจัดไปครับ 500,000 เพชร มาไหมเนาะ 401,000ละโอ้ย ตัวระดับ Mythic มานะครับ เห็นไหมกดแป๊บเดียวไหม ไม่มีแต้มการันตีด้วยเฮ้ย Mythic มาละ Mythic มา3ครั้งพ่อใหญ่จีแมนมาไหมเนาะ ขอหน่อยเถิดขอ ผมก็เสียวเหมือนกันนะครับ เสียวไม่ได้ ฮึบโอ้ย Mythic มา4ครั้งละน่าจะ4นะ เฮ้ยไม่ใช่ สีลุงไม่มาเลยเว้ยพ่อใหญ่ โผล่สักตัวหนึ่งหน่อย พ่อใหญ่ เอ้ยพ่อใหญ่พ่อใหญ่ ฮึบ โอ้ย พ่อใหญ่ครับ นี่คือ500,000เพชรนะครับตามคำเรียกร้อง เห็นไหมมันได้ยากไหม ฮึบ ไม่มาเว้ย เหลือ 180,000ละ 170,000 160,000แสนสาหัส <laughs> 140,000เอ้ย อูเมติกมา ตัวนี้น่าจะได้5ดาวแดงครับเฮ้ยมีคนแอดมา แลเซอร์นีนู มาต่อไปครับ เอ้ยบ้าอุ้ยโอ้ย2 ดาวแล้วครับ อ่ะ ขอแถมหน่อยอย่าให้ผมแสนสาหัสเลย อึบเอ้ยอู้ โอ้ยพ่อใหญ่นี่ โอ้ฟุกจริงๆ500,000ได้2ตัวครับโอ้โห พ้นมาขัดดวงอย่างนี้แหละ เอ้ยเหลือ600,000แล้วไม่ใช่600,000เหลือ60,000แล้วครับ 50,000 40,000 30,000 20,000ปิดท้ายหน่อยอึบอึบอึบโอ้ยอึบไม่ได้แล้วครับอ่ะ มาสรุปเลยนะครับตอนนี้ก็ได้มา2ตัวนะครับซึ่งถือว่าฟุกมากผมได้สาธิตให้ดูนะครับเล่นแบบสดๆไม่ตรงไม่ตัดเลยนะครับน้องก็นำไปพิจารณาได้นะครับว่าถ้าเรามี 500,000 เพชรเราจะเสี่ยงไหมแต่ผมแนะนำ1 ล้าน ดีที่สุดนะครับนี่แหละครับก็จะประมาณนี้นะครับตามคำขอตามคำเรียกร้องเลยสุ่มหาพ่อใหญ่ G-Man ตัวนี้นะครับ บั๊กแก้ยังเนี่ยโอ้ยังไม่แก้นะครับยังไม่มีเสียงภาค ตัวนี้นะครับสรุปเลย 500,000 เพชรเฮ้ย 500,000 เพชรของผมได้มา2ดาวนะครับขอบคุณครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ